สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็ มาพบกับปลาอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะ และวันนี้ปลาก็พามา ชมอโกนิมาอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ปลารวบรวมอโกนิมาที่เป็น ไม้ใบโทนเขียว แซมขาวแซมเทา แซมสีเงิน อะไรประมาณนี้นะคะ ที่รวบรวมในบ้านตัวเองมาได้ก็มีทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกันนะคะ ค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับตัวแรกขอเป็นนี่เลยค่ะ หลายๆท่านก็น่าจะมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือเขียวหมื่นปีนะคะ อโกนิมาเขียวหมื่นปีเนี่ยเป็น ไม้ใบที่ สีเขียว เป็นลายสลับแบบนี้นะคะ เส้นตรงกลางใบเนี่ยเป็นสีเขียวเลยนะ แล้วก็ตรงระหว่างที่ ในพื้นใบเนี่ยค่ะ ด้านในพื้นใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวอมเทานะ สีเขียวอมเทานะคะ ดูใกล้ๆ เนี่ยค่ะ คือเขียวหมื่นปีเนี่ยเป็น ไม้ที่ราคาไม่สูงนะคะ ราคาถูกแล้วก็ ลายใบสวยค่ะ ลายใบสวยมากๆเลยนะคะ ชื่อเขาก็เป็นมงคลค่ะ อันนี้ปาเอาต้นเล็กมาให้ดูนะคะ จะได้จับยกให้ดูใกล้ๆกล้องได้ง่ายๆนะคะ ค่ะ มาตัวถัดไปเลยนะคะ ถัดไปนี่ก็คือเพชรน้ำหนึ่งค่ะ เพชรน้ำหนึ่งนี่ก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เพชรน้ำหนึ่งเขา ใบเขาจะยาวเรียวค่ะ ใบเขาจะไม่กว้างเนาะ แล้วก็ มีแซมตรงกลางใบด้วยสีขาวค่ะไอ้ที่แซมสีขาวเนี่ยจะมากจะน้อยทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแสงนะคะ ถ้าเราปลูกในที่ แสงสว่างมากหรือแสงสว่างน้อยนั่นเองนะคะ ดังนั้นไอ้พื้นขาวๆเนี่ยที่มาประกับสีเขียวเนี่ยค่ะ มากน้อยก็ไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ ขึ้นกับแสงกับอากาศนั่นเองอ่ะตัวต่อมาเลยตัวที่สามแล้ว ตัวนี้นะคะ แสงจันทราแสงจันทราเนี่ยบางเว็บก็บอกว่าอยู่ในตระกูลสาวน้อยประแป้งนะคะ บางก็ว่าอยู่ในตระกูลอโกนิมานะคะ เอาเป็นว่าปาก็เอามาวางรวมกับอโกนิมาละกันเนาะ ค่ะ แสงจันทราเนี่ย ขอบใบเขาจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ตรงกลางเขาจะเป็นสีขาวครีมนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นขาวครีมเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่เฉดออกไปจนมีอมเขียวบ้างนิดหน่อยจนไปถึงขอบใบเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเข้มเลยนะคะ แบบนี้เราก็ดูเห็นนิ้วปลาข้างหลังไหมแทบจะโปร่งแสงเลยนะเพื่อนๆ ใบนี้เป็นใบที่เกิดใหม่จากที่ปลา ถ้ายังจำกันได้นะคะ ที่ปาทำคลิปแบ่งปันวิธีการขยายต้นแสงจันทรานะคะ ก็คือกระถางนี้แหละ เนี่ยแหละค่ะ นี่คือใบที่แตกใหม่มานะคะ นี่ก็ติดรากแล้วเป็นแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ปาก็มาวางไว้ที่ร่มใช่ไหมคะ นี่ก็คือผลที่ได้ใบใหม่ที่เกิดมานะคะ ที่อยู่ที่ร่มนี่ โปร่งแสงค่ะเพื่อนๆ สวยงามเลยอะค่ะ อ่า มาตัวที่สี่กันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้ก็หลายๆท่านก็รู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็คืออัญมณีขาวค่ะ อัญมณีขาวมีความคล้ายคลึงกับเพชรน้ำหนึ่งมากเลยนะคะ ค่ะ แต่ว่าอัญมณีขาวใบเขากว้าง ใบเขาจะกว้างๆกว่านะคะ แล้วก็มี ประประเป็นสีขาว แซมสีเขียวอย่างนี้นะคะ นี่ แบบนี้นี่ใบเกิดใหม่นะคะ สวยงามเห็นไหม โปร่งแสงเหมือนกันค่ะ เอาวางไว้ที่ร่มเหมือนกัน ใต้ต้นไม้ใหญ่อะค่ะ นี่ สวยๆเลย อ่ะ มาตัวต่อไปกันบ้างนะคะ ตัวนี้ เศรษฐีใหม่ค่ะเพื่อนๆ เศรษฐีใหม่เนี่ย เขาจะเป็น เอาใบนี้ละกัน อ่ะ เห็นชัดๆ ตรง พื้นใบเนี่ยเขาเป็นสีเขียวเข้มเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย แนวตรงกลางเนี่ยเป็นเขียวอมเทานะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็ เอ่อ แกนกลางของเส้นเนี่ยเขาจะเป็น สีขาวสลับสีเขียวปะปะไปนะคะ แล้วนี่ตัวนี้ใบนี้คือใบออกใหม่นะคะ ก็จะเป็นใบใบใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นเขียวอมเทาเหมือนกัน สีสวยมากเลยอ่ะ พอค่อยๆใบค่อยๆแกะก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเศรษฐีใหม่นั่นเองนะคะ เอามาตัวต่อไปเลย ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวที่หกนะคะ ตัวที่หกเนี่ย ขอเลยค่ะ อันนี้ ปาชอบมากเป็นพิเศษเลยค่ะ ตัวนี้ ชื่อว่าอุดมทรัพย์ค่ะ ชอบมากๆ ชอบเป็นพิเศษเลยนะคะ เอ่อ อุดมทรัพย์เนี่ยใบเขา ยาวเลยนะคะ ยาว ดูดูดู ยาวเลยค่ะ แล้วก็ พื้นใบเนี่ยก็เป็นเขียวเข้ม ขอบใบเป็นสีเขียวเข้มเลยนะคะ แกนกลางของใบเนี่ยค่ะ เป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็เป็นเส้นๆด้วยนะคะ ดูใกล้ๆนี่ เห็นไหมคะ กล้องเห็นไหม นี่เนี่ย เห็นไหม เขาจะเป็นเส้นๆเส้นเส้นขีดๆนะคะ แล้วก็ตรงกลางใบ ตรงกลางใบเนี่ยค่ะ ตรงแนวตรงกลางนี่นะคะ จะเป็นสีขาว แบบ สีขาวแซมแบบว่าเหมือนเขาทาสีทับทับทับกันนะคะ ข้างในมีสีเขียวเข้มใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วก็มีเหมือนว่าเอาสีขาวมาทาทับสีเขียวอีกทีนึงนะคะ แล้วก็มีการแบบ ขีดเส้นๆแถวๆนี้ค่ะ เป็นแนวๆเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ คือสวยมากเลยอุดมทรัพย์เนี่ยเพื่อน เพื่อนๆคะ แล้วก็ขอบใบเขาจะเป็นริ้ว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 ด้วยนะ นี่ค่ะ เห็นไหม ขอบใบเขาจะเป็นริ้วริ้วแบบนี้นะคะ อย่างเนี้ย บาง บาง บางใบก็ริ้วเยอะหน่อยใช่ไหมคะ เอามาดูหลังใบกันบ้าง หลังใบ หลังใบก็เห็นลายเส้นที่ชัดเจนเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตรงกลางที่เป็นสีขาวเนี่ยเพื่อนๆ คือโปร่งแสงเหมือนกันเลย อุดมทรัพย์นะคะ คืองดงามมากเลย ใบสวยจริงๆอะค่ะ อ่ะ มาตัวที่เจ็ดเลยละกันเนาะ ตัวที่เจ็ดเนี่ย ขออนุญาตยกกล้องนะคะ กระถางใหญ่ไปยกไม่ไหว เอ่อ นี่ก็คือบัลลังก์เงินค่ะ บัลลังก์เงินเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ คล้ายๆกัน ไม่เหมือน คล้ายแต่ไม่เหมือนนะคะ อันนี้จะเป็นโทน เขียวอมออกไปทางเขียวอมเหลืองนะคะ แล้วตรงกลางก็จะเป็นเส้นสีขาว แล้วก็ เอ่อ แนวตรงกลางเนี่ยก็จะเหมือนเอาสีน้ำอะมาทาทับสีเขียวอีกทีนึง เอาสีน้ำสีขาวมาทาทับสีเขียวอะเนาะ ก็ สวยงามมากเลย เดี๋ยวขยับให้ดูใกล้ๆดีกว่า เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย เพื่อนๆนึกออกปะ เหมือนเอาสีน้ำสีขาวค่ะมาทาทับบนพื้นใบที่เป็นสีเขียวปรับปะแซมๆเขียวอมเหลืองอย่างเงี้ยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็คือต้นเขียวหมื่นปีนะคะ ต้นแม่ของปานะคะ ที่ปาหักกิ่งไปชำแล้วชำอีกนะคะ จากต้นนี้เลยเนี่ย ดูสิคะ ดู เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็หักเอาไปชำแล้วชำอีก เอาไปแช่น้ำวางในไว้ในบ้านก็มีอีกต้องหลายนะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้ที่ปานำมาแบ่งปันนะคะ ในบรรดาอโกนิมาที่เป็นโทนเขียวอมขาว เขียวอมเทา ประมาณประมาณนี้นะคะ ก็นำมาแบ่งปันเพื่อนๆ ก็หวังว่า จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่หาไม้ใบสีโทนๆเนี้ยนะคะ เผื่อจะเป็นไอเดียปิ้งปังขึ้นมานะคะ เอาไว้ตกแต่งบ้านนะคะ ดูสิคะ ดูอุดมทรัพย์แบบเด่นมาก ส่วนตัวนะ ส่วนตัวเลยอุดมทรัพย์เนี่ยเด่นกว่าคนอื่นเลยค่ะ ในบรรดาทั้งหมดเจ็ดต้นเนี่ยนะคะ หมายถึงว่าใบเขาอะ เอกลักษณ์ของบน เอ่อ ลวดลายบนใบสีใบของเขาในโทนเนี้ยนะคะ ในโทนเขียวขาวเนี่ยเขาสวยมากเลยอะไม่ได้ลำเอียงนะคะ แต่ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ